มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาดูอาการแด๊ดดี๊แพทหลังโดนชงถึงแอฟ ทักษอรค่ะ ฮอตสุดๆเลยล่ะค่ะนาทีนี้หันไปช่องไหนก็จะเจอหน้านักร้องหนุ่มแพท พาวเวอร์แพทอยู่ตลอดเวลานะคะ แถมยังมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วด้วยนะคะ และจนตอนนี้ยอดวิวพุ่งไปหลายล้านแล้วค่ะ ขณะเดียวกันนะคะก็ถูกจับจิ้นไม่หยุดกับนักแสดงสาวสวยอย่างแอฟ ทักษอรอีกต่างหากค่ะ แต่ไม่วายกลับโดนดราม่าเมื่อชาวเน็ตบางคนไม่พอใจบอกว่านี่คือดอกฟ้ากับหมาวัดชัดๆนะคะ แต่ทางด้านหนุ่มแพทก็ไม่แคร์คำพูดเหล่านั้น ตั้งใจทำงานมอบความสุขให้กับแฟนๆต่อไปค่ะ อย่างล่าสุดนะคะหนุ่มแพทก็ได้ไปร่วมรายการศึก สิบสอง ราศี งานนี้โดนเหล่าดาราพิธีกรแกล้งกันหนักมาก ให้เต้นเพลง Challenge ใน TikTok ก่อนจะโดนพิธีกรเสนาลิงแซวว่าลักษณะเหมือนคนจูงจักรยานมากกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ งานนี้หนุ่มแพทกลับตอบว่าเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น พิธีกรก็เลยชงหวานเจี๊ยบทันทีว่าให้คิดภาพตามว่ามีสาวสวยอย่างแอฟ ทักษอรนั่งซ้อนท้ายอยู่ ทำเอาแดดดี้ถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
เดี๋ยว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 ลักษณะเหมือนไม่ได้แว้นเหมือนเหมือนเหมือนจูงจักรยาน เหมือนจูงจักรยานเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นครับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ฮะ ลองนึกถึงภาพแว้นพาสาวไปด้วยแอฟ ทักษอรซ้อนอยู่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ